ไม่ค่อยมีเงินก็เริ่มต้นเท่าไหร่เออ ดี ซี เอ ต่อเดือนนี้เริ่มต้นกี่บาทนะฮะ
จริงๆก็เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่ตัวเองมี แต่ว่าเอ่ออย่างของแอป
อืม
odini นี่เราสามารถเริ่มต้นได้ที่
ครับ
หนึ่งพัน บาท
อ่า
ต่อเดือน
ต่อเดือน
หนึ่งพัน บาทอ๋อ
ครับ มี
ต่อเดือนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นก็ไม่เยอะ
มีเงินเหลือแค่เดือนละพันก็เอามาลงทุนได้
อืม
อืม
อืมอืมก็ค่อยๆสะสมไปแล้วก็ค่อยๆเพิ่มสมมติเงินเดือนเราเพิ่มเราก็อาจจะเพิ่มเป็นสัดส่วนที่ที่เยอะมากขึ้นแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ได้หนึ่งพัน บาทต่อเดือนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ล่ะ
อืมเพิ่มได้ถ้าเงินเดือนเพิ่มขึ้นในอนาคตก็เป็น
อืม
สองพัน สามพัน ก็ได้
นี่คุณคุณคุณกำลังขอเขาอยู่ใช่ไหมฮะว่า
เอาไม่ใช่
หรือถ้าไม่เพิ่มก็ลดรายจ่ายได้
หรือยังไง
ลดเอ
นะครับ
อลดรายจ่ายก็คือการเพิ่มรายได้
เออแปลว่าไม่ให้ครับแปลว่าไม่ให้ก็คือคุณไปลดรายจ่ายเอา
แปลว่าไม่ให้ โยนมาแบบนี้ผมก็ใจเสียดิฮะ คือการทยอยทำ ดี ซี เอ เนี่ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีเนอะ
ครับ
สำหรับการที่เราเป็นเริ่มต้นลงทุนหรือในแอป odini เองก็จะช่วยด้วย
ครับ
สมมุติ
อืม
แต่ละคนเนี่ยมีวินัยในการลงทุนเรื่อยๆเนี่ยนักลงทุนที่พอดูหรือเข้าใจเรื่องการลงทุนสักพักเนี่ยเขาก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมในการลงทุนเขามากขึ้น
อืม อืม
มันก็จะมีคำถามที่หลายคนก็ชอบจะถามต่อว่าต่อให้ ดี ซี เอ อ่ะ
ครับ
แต่พอเห็นหุ้นมันแพงอ่ะมันก็แบบจะจะ ดี ซี เอ ดีไหมเดือนนี้หรือว่า
อ๋อ
ถอยไว้ก่อนดีหรือจะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรือไม่กลับกันก็คือเวลาลงเยอะๆเฮ้ยเราจะใส่ต่อเดือนเพิ่มขึ้นสักหน่อยไหมวันไหนเมื่อมันถูกแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออมันทำสามารถทำได้ไหมครับพี่หลวงแบบนี้
อืม
อ๋อ
ก็ผมสามารถทำได้นะครับ ซึ่งบางทีตัวผมเองก็ทำนะฮะคือสมมุติว่าถ้าผมรู้ว่าผมรู้สึกหรือว่าผมเกจของผมเองว่าเอ๊ะเดือนนี้มันน่าที่จะลงเยอะกว่านี้นะ
อืม อืม
ก็สามารถใส่เงินเข้าไปเพิ่มได้
อืม
อืม
ซึ่งพอเรามานั่งดูข้อมูลระยะยาวเราก็จะเห็นว่าโอเค อันนี้มันมีการที่เรารู้สึกว่ามันควรจะใส่เข้าไปเพิ่มนะซึ่ง
อืม
ครับ
บางทีก็ถูกบางทีก็ผิดใช่ไหมครับ
อ่า
เอ่อแต่อันนี้มันก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไปยุ่งตรงนั้นให้มัน complicate มากเนี่ย เราลงเท่าๆกันเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ smooth มากกว่า มันก็ง่ายต่อการบริหารกว่า
อืม
อืมอืม
ขอมีข้อสังเกตแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วการลงทุน
ครับ
ดี ซี เอ เนี่ยหลายคนบอกว่าเป็นการลดความเสี่ยงก็จริง
อืม
มีสร้างวินัยในการลงทุนก็จริงแต่ว่าอีกโนทิสหนึ่งที่ผมอยากจะให้ลองลองคิดดูแล้วกันว่าจริงๆแล้วสมมุติว่าการทำ
อืม ครับ
ดี ซี เอ ระยะแรกๆเนี่ยแน่นอนว่าการลดความเสี่ยงของหรือลดต้นทุนเฉลี่ยของเราเนี่ยมันมีผลเยอะเพราะสมมติว่าเราลงทุนพันหนึ่ง
อืม อืม อืม
เราลงอีกพันหนึ่งเท่ากับเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพันหนึ่ง
ครับ
ความเสี่ยงมันก็คือหารครึ่งถูกไหมแต่
ครับ
อืม
วันที่เราพอร์ตเยอะสมมติพอร์ตหลักแสนแต่เรายัง
อืม
ดี ซี เอ อยู่แค่พันหนึ่ง
อืม
แน่นอนว่าความเสี่ยงในในไม้หลังๆกับไม้แรกๆมันไม่เท่ากันแหละ
อ
ในการลดความเสี่ยง
อืม
ืม
ตรงนี้ก็คือเป็นแค่ข้อสังเกตแล้วกันในการทำดี
ครับ
ซี เอ ว่าอย่าอย่าไปคิดว่าถ้าเรา ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นการลดความเสี่ยงต่อเนื่องยาวๆบางทีก็ต้องถ้าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์จริงๆอาจจะไม่ใช่
ครับ อืม อืมแล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นข้อดีของ ดี ซี เอ ด้วยก็คือมันเป็นการสร้างนิสัยอะผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนะคือถ้าบอกว่าอ่ะเงินเดือนมาแล้วก็ใช้ใช้ใช้จ่ายอ่ะเดี๋ยวฉันจะใช้แล้วตั้งใจจะเหลือว่าสัก
อืม
สองสามพัน
อ่า
แล้วจะเก็บส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเหลือไงแต่คือถ้าสมมุติว่าเรา
อืม
ดี ซี เอ เดี๋ยวนี้อย่าง odini ก็เอาไปผูกกับบัญชีเงินเดือนได้ถูกไหมเงินเดือน
ครับ
ครับ
เข้าเราก็ตัดเงินออกไปคือสุดท้ายเรามั่นใจว่าเราได้เก็บแน่แล้วคือช่วงแรกๆเนี่ยช่วงที่มีเงินเดือนใหม่ๆผมอยากจะบอกน้องๆไปคือมันอาจจะเพลินเพลินกับการหาเงินเองแล้วมันก็เราก็ใช้ได้อย่างเต็มที่เพราะเป็นเงินที่เราหาเองเนี่ย
อืม ครับ เออ แล้วมันเป็นครั้งแรกที่เราได้เงินเยอะ
เออแล้วมันจะไม่ค่อยมีเงินเก็บไงคือถ้าเราสร้างนิสัยนี้ก็คือตัดตส่วนนี้ออกไปก่อนคือ
อืม
ครับ
ออมก่อนใช้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้
อืม
อืม
เราเราเรามีนิสัยที่ดี แล้วหลังจากนั้นเราเรารู้สึกว่าเออเราชินแล้วเรากับเราเราออมทุกเดือนได้เนี่ยเราก็สามารถทำเองแล้วก็เพิ่มจำนวนเงินที่เราออมต่อเดือนได้
ครับ อืม แต่เชื่อไหมว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยที่เรารู้สึกว่าการออมแค่แม้จะพันบาทหรือร้อยบาทเนี่ยเป็นเรื่องยากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเห็นตัวเลขในพอร์ตของคุณ
อืม อืมครับ อืม
ไม่ต้องตัวเลขกำไรก็ได้นะตัวเลขแค่เงินต้นที่เราใส่เข้าไป
เออ อ๋อมันจะมี
จากหลักพันเป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสนน่ะ
มันจะมีความชุ่มชื่นใจ
เออ มันจะมีความแบบ เฮ้ย
กำลังใจมา
มันมาว่ะเราทำได้ว่ะ
อืม อืม
เออ
จากที่เราไม่เคยเห็นเงินแสนแรกในชีวิต หรือเงินล้านแรกในชีวิต เรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามาถูกทางครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันทำให้การลงทุนมันง่ายขึ้นน่ะผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองศึกษาลองหามาใช้กันดูเพื่อทำให้การลงทุนของเราเนี่ยมันมันมันถูกบริหารจัดการได้ได้ดีขึ้น
ถูก ใช่ครับ
ครับผมโยนเต็มที่เลยชงสวยๆเลยให้คุณได้ขายของเนี่ย
อ่ะ และถ้าฟังมาขนาดนี้นะครับ อยากจะเริ่มต้นลงทุนทำยังไงแน่นอนครับ
อ่าครับ
เข้าไปดาวน์โหลดแอป odini นะครับ ได้ที่ Apple Store นะครับ หรือ Google Play Store นะฮะ
อืม
ก็เพียงแค่ search เข้าไปนะครับ O D I N N I N I นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
อืม
odini เพียงแค่คุณเปิดแอปพลิเคชันดาวน์โหลด กรอกข้อมูลแบบ
อืม
paperless อยู่บ้านตอนนี้ดูอยู่เปิดได้เลยสมัครเปิดบัญชี
ทำได้เลย
อืม
ลงทุนเริ่มต้นได้เลยฮะไม่ต้องเสียเวลา
อืมแล้วก็เริ่มต้นด้วยเงินไม่เยอะก็คือเราสร้างนิสัยการออมต่อเดือนของเราไปเรื่อยๆก่อนจะเริ่มต้นที่เดือนละพันเดือนละสองพันก็สามารถทำได้หมด
อืม ใช่ครับ อย่าลืมนะครับเว็บ odini ไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะครับ แล้วก็สามารถซื้อได้ถึง สิบหก บลจ.อย่างที่บอกไปก็คือว่าไม่ว่าคุณจะชอบของกองทุนค่ายไหน
อ่า โอเค อืม
กองทุนประเทศไหน เรามีหมดใน
อืม
odini นะครับ
อ่าก็ใช้ได้ง่ายแล้วก็ช่วยลดทอนความเสี่ยงได้ถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีนะครับ